ทหารนาโต้เจ็บหนัก 30 นาย แต่ยังห้าวไม่เลิก ส่งไปอีก 700 เตรียมกองกำลัง KFOR เข้าโคโซโวคุ้มครองหุ่นเชิดอเมริกา จากกรณีที่เซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกล่าวว่าความตึงเครียดระหว่างโคโซวาและเซิร์บอาจจะนำไปสู่การระเบิดครั้งใหญ่ในใจกลางยุโรป สถานการณ์น่าตกใจแต่ตะวันตกได้เตรียมแนวทางสำหรับการปราบปรามทุกคนที่แสดงความคิดเห็นของตนเองโดยวันจันทร์ที่ผ่านมาผู้นำของเซิร์ฟลิสซึ่งก็เป็นพรรคที่สนับสนุนชาวเซิร์ฟที่ใหญ่ที่สุดในโคโซโวได้ขอให้กองกำลังรักษาสันติภาพ KFOR ที่นำโดยนาโต้ปลดธงของสาธารณรัฐโคโซโวที่ประกาศตนเองออกจากอาคารเทศบาลเซเวกันและถอนตำรวจโคโซวาออกจากทางตอนเหนือของภูมิภาค ต่อมาเมื่อวานนี้ 30 พฤษภาคม 2566 สำนักข่าวทัสได้มีการรายงานว่านาโต้จะส่งทหารเพิ่มอีก 700 นายไปยังโคโซโวเพื่อรับรองความปลอดภัยและจะเตรียมกองพันอื่นที่จะถูกส่งไปยังภูมิภาคนี้หากจำเป็น เยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวในกรุงออสโล เยนส์ สโตลเทนเบิร์กกล่าวว่า KFOR ซึ่งเป็นกองกำลังของนาโต้จะดำเนินการที่จำเป็นทั้งหมดเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับพลเมืองทุกคนในโคโซโวเราตัดสินใจวางกำลังทหารเพิ่มอีก 700 นายจากกองกำลังสำรองปฏิบัติการสำหรับคาบสมุทรบอลข่านตะวันตกและเพิ่มกองทหารสำรองอีกกองพันให้มีความพร้อมมากขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถนำไปใช้ได้หากจำเป็น สิ่งเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่รอบคอบเพื่อให้มั่นใจว่า KFOR มีกองกำลังและความสามารถที่จำเป็นในการปฏิบัติตามหน้าที่ของตนนอกจากนี้เขายังมีการยืนยันรายงานที่ระบุว่าทหารของนาโต้ 30 นายได้รับบาดเจ็บระหว่างการปะทะกับโคโซวาเซิร์ฟ ทั้งนี้นักการทูตรัสเซียสรุปวิธีแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในโคโซโวว่าวิธีการแก้ไขมีอยู่ตามข้อตกลงซึ่งได้รับการอนุมัติโดยบรัสเซลส์และลงนามโดยทั้งเบลเกรดและปริสตินาในการจัดตั้งชุมชนเทศบาลเซิร์ฟที่ให้มีการเลือกตั้งที่ยุติธรรมและการแต่งตั้งตัวแทนในชุมชนเทศบาลเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเซอร์เบียกล่าวเมื่อวันอังคารว่าสำหรับโคโซโวตอนเหนือมีทางออกอยู่และมันไม่ได้มีอยู่แค่ในคำพูดและคำสัญญาที่ดีเท่านั้นมันมีอยู่บนกระดาษมันมีอยู่บนข้อตกลงซึ่งได้รับการอนุมัติโดยบรัสเซลส์และลงนามโดยทั้งเบลเกรดและปริสตินาในการก่อตั้งและชุมชนเทศบาลเซิร์ฟที่ได้มีการจัดให้มีการเลือกตั้งที่ยุติธรรมและการแต่งตั้งตัวแทนในชุมชนของเทศบาลเขากล่าวพร้อมกับมีการเสริมว่าสิ่งนี้จะรับประกันสิทธิความปลอดภัยและความมั่นใจในอนาคตสำหรับชาวเซิร์ฟในโคโซโว ส่วนข้อเท็จจริงที่ว่าตะวันตกไม่ต้องการให้ปริสตินาดำเนินการตามข้อตกลงอายุ 10 ปีเหล่านี้ แสดงให้เห็นทันทีว่าพวกเขามีความสนใจอื่นๆ และทางออกอื่นๆสำหรับโคโซโวตอนเหนือ และทางออกนี้คือปริสตินาไปถึงทางเหนือและขับไล่เซิร์ฟจากที่นั่น เพราะพวกเขาจะไม่มีวันอยู่ภายใต้การควบคุมของทางการโคโซวา แอลเบเนียและสถานการณ์ปัจจุบันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของเรื่องนี้นักการทูตรัสเซียได้มีการเน้นย้ำ ภายใต้ข้อตกลงของบราเซลเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2013 ว่าด้วยการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเบลเกรดและปริสตินากลับสู่ปกติ ชุมชนของเทศบาลเซิร์ฟซึ่งเป็นองค์กรปกครองตนเองของชาวเซิร์ฟที่อาศัยอยู่ในโคโซโว และจะตั้งขึ้นในสาธารณรัฐที่ไม่เป็นที่รู้จักขณะที่ประธานาธิบดีเซอร์เบียอเล็กซานดาวูชิชได้มีการกล่าวซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าประเทศของเขาได้ดำเนินการเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงบราเซล ในขณะที่โคโซวาเพิ่งเริ่มร่างกฎบัตรของชุมชนและระงับกระบวนการดังกล่าว